Voyager Focus UC เด็ดกว่าหูฟังบลูทูธเพราะมันคือ UC Solution สวัสดีครับ พรีวิวนี้จะพูดตรงจากประสบการณ์ล้วนๆครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ Voyager Focus UC ที่ไม่ได้เป็นแค่หูฟังบลูทูธสเตอริโอไร้สายธรรมดาธรรมดา ที่คุณจะหาได้ในร้าน ไอ ที Gadget ทั่วไป มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ นี่เลยตัวหูฟัง Voyager Focus ตัวนี้คือ บี ที หกร้อย Bluetooth ยู เอส บี Adapter Charging Stand หรือแท่นวางชาร์จหูฟัง ส่วนกระเป๋าใบนี้ไว้สำหรับเก็บหูฟังครับ และสายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี การที่แตกต่างจากหูฟังบลูทูธทั่วไป ก็ตรง Bluetooth Adapter และ Charging Stand ที่ออกแบบมาดูพรีเมียมมากๆ สำหรับหูฟัง Bluetooth Focus UC ถ้าคุยผ่านโทรศัพท์มือถือ Android iPhone หรือ iPad ก็สามารถเชื่อมต่อสัญญาณตรงจากตัวโฟกัสตัวนี้ เข้ากับมือถือหรือ iPad ได้เลยนะครับ วิธีเชื่อมต่อใช้งาน Voyager Focus กับแล็ปท็อป โดยใช้ Bluetooth Adapter บี ที หกร้อย มาเป็นตัวช่วย ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้จะง่ายมากๆ มีเพียง สาม ขั้นตอนที่ต้องทำก็คือ หนึ่ง เสียบ Bluetooth Adapter เข้ากับ ยู เอส บี port สอง เปิดการทำงานหูฟังโฟกัสและนำมาสวมกับศีรษะ ขั้นตอนสุดท้ายก็แค่นับ หนึ่ง สอง สาม ในใจ จนได้ยินเสียง พี ซี Connected ที่หูฟังโฟกัส แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้ทันที สะดวกไหมล่ะครับ บี ที หกร้อย Bluetooth Adapter ตัวนี้เป็น Bluetooth Class หนึ่ง และหูฟังโฟกัสตัวมันเองก็ Class หนึ่ง ด้วยนะครับ เดินสนทนาไปเข้าห้องนั้นออกห้องนี้ เดินไปชงกาแฟในระยะสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า เมตร คุณภาพสัญญาณนิ่ง ๆ ชัวร์ๆ เพราะมันล็อกคุณภาพไว้หมดแล้ว ไม่ต้องสนใจว่าบลูทูธในแล็ปท็อปจะมีสเปคยังไง เพราะ Bluetooth Adapter ตัวนี้มันล็อกสเปค ล็อกคุณภาพไว้หมด เวลาใช้งานจริง จะมีไฟ แอล อี ดี เป็นเส้นแนวยาวรอบตัว บอกถึงสถานะการใช้งานในแต่ละโหมด ถ้าคุณใช้หูฟังกับแล็ปท็อปเป็นประจำ แนะนำให้เสียบตัว บี ที หกร้อย ค้างไว้กับพอร์ต ยู เอส บี ของแล็ปท็อป โดยไม่ต้องถอดออกได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้ทันทีครับ สุดยอดของความเสถียรและความลื่นไหลไม่สะดุด เลิศสุดสำหรับการใช้ชีวิตในแบบ work from home Voyager Focus UC ดีไซน์เรียบหรู มี speaker หรือลำโพงเป็นแบบ on ear ห่อหุ้มด้วยหนัง พี ยู เนื้อนุ่ม ใส่แล้วรู้สึกเบาสบาย ไม่อึดอัด ที่คาดศีรษะไม่บีบ ปรับขยายได้ตามสรีระศีรษะของผู้ใช้งาน และที่สำคัญเวลาสวมใส่ขณะ online meeting ตัวลำโพงทั้งสองด้านแนบกระชับกับศีรษะ ดูโปรมาก ไม่เทอะทะ ลำโพงทั้งสองข้างบิดไปมา พับแบนราบได้เลย เก็บใส่กระเป๋าพกพาได้สะดวกมาก ถ้าองค์กรของคุณใช้ Microsoft Teams คุณจะพบความสะดวกสบายของซอฟต์แวร์ที่ทำงานร่วมกันอย่างสอดคล้องลงตัว ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ อย่างการกดรับสายทีมจากหูฟัง โดยไม่ต้องกลับมากดที่แล็ปท็อป หรือขณะที่ใช้ Team Meeting ไฟ แอล อี ดี ของ บี ที หกร้อย จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง Exclusive สุดๆ ปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆ จะอยู่ที่ด้านนอกของลำโพงทั้งสองข้าง ไม่มีสัญลักษณ์บอกว่าข้างไหนเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา เพราะสามารถเลือกใส่สลับข้างได้ตามความถนัดของผู้ใช้เอง ในก้านไมโครโฟนนี้ได้ติดตั้งไมโครโฟนแบบตัดเสียงรบกวนไว้ถึง สาม ตัว ที่สามารถจัดการเฉพาะเสียงคุณ ออกจากเสียงรบกวนของคนและสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ดีมากๆ ลำโพงฝั่งที่มีไมโครโฟน จะมีสวิตช์ on off สำหรับเปิดปิดหูฟัง โดยปุ่มเดียวกันนี้ ถ้าสไลด์ไปที่สัญลักษณ์บลูทูธค้างไว้ จะเป็นการเปิดโหมดการหาอุปกรณ์มาเชื่อมต่อหรือการ pairing ส่วนการรับสายวางสายให้กดจากที่นี่นะครับ ปุ่มปิดไมค์หรือปุ่ม mute เป็นปุ่มสีแดง จะอยู่ตรงก้านไมค์เพื่อให้ใช้งานง่าย ซึ่งปุ่มนี้แหละครับที่สำคัญ และสะดวกมากเวลาต้องใช้ประชุมออนไลน์ เมื่อเราต้องการปิดเสียงไมค์เราก็ทำได้ง่ายมาก คุณสามารถเลือกชาร์จหูฟังได้ โดยใช้สายไมโคร ยู เอส บี เสียบตรงเข้าที่ตัวหูฟัง หรือจะชาร์จโดยการวางหูฟังลงบนแท่นชาร์จแบบนี้ก็ได้ครับ ลำโพงด้านที่ไม่มีก้านไมค์จะมีปุ่มควบคุมการเล่นเพลงหรือคลิปวิดีโอ กดเพื่อเล่นเพลงต่อไป ย้อนกลับ หรือหยุดเพลงก็ได้ การปรับเสียง volume ทั้งเสียงสนทนาและเสียงเพลง จะใช้วิธีหมุนวงล้อไปข้างหน้า หรือหมุนกลับไปด้านหลังแบบนี้ ด้านขอบข้างใต้ลำโพง ฝั่งที่ไม่มีก้านไมค์จะมีสวิตช์ เอ เอ็น ซี แบบ On Demand ที่เลือกเปิดหรือปิดได้ตามต้องการ มาดูทางด้าน Performance กันครับ ต้องบอกว่าคุณภาพดีมากด้านการใช้สนทนา นอกจากฟีเจอร์ เอ เอ็น ซี ที่ช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและการฟังเพลงของคุณแล้ว โหมดสนทนาของ Voyager Focus ยังตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากๆ สมกับเป็นหูฟังตระกูล Voyager ที่ทุกคนยกนิ้วให้ Audio Profile ที่มีเอกลักษณ์ บอกเลยว่าเมื่อได้ฟังเพลงผ่านหูฟัง Voyager Focus ในครั้งแรก ก็รู้สึกประทับใจในคุณภาพเสียง มีความ balance ของเสียงร้องและเสียงเครื่องดนตรีอย่างลงตัว เสียงดนตรีไม่กลบเสียงร้อง เสียงเบสทุ้ม นุ่ม ฟังสบาย ซึ่งถ้าเปิด เอ เอ็น ซี ในระหว่างที่ใช้ฟังเพลง จะได้ยินเสียงเบสที่เพิ่มขึ้นมาอีกระดับ ทำให้ฟังเพลงสนุกขึ้นไปอีก Voyager Focus ใช้โคเด็ก เอ พี ที เอ็กซ์ หรือ aptX เป็นการเข้ารหัสและถอดรหัสสัญญาณเสียงคุณภาพสูง ที่ใกล้เคียงเสียงที่ได้จากแผ่น ซี ดี หากได้นำมาใช้ร่วมกับ mobile phone ที่รองรับ aptX อยู่แล้ว การสตรีมมิ่งเพลงผ่านหูฟัง ก็จะได้คุณภาพเสียง ความละเอียดของเสียงร้องและเสียงดนตรี จะชัดขึ้นไปอีกระดับเลยครับสำหรับฟีเจอร์พิเศษอย่าง Open Mic Open Mic ใช้สำหรับเปิดรับเสียงพูดหรือเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ให้เข้ามาในลำโพงหูฟังโดยที่ไม่ต้องถอดหูฟังออก วิธีใช้งาน ให้กดปุ่มปิดไมค์สีแดงตรงก้านไมโครโฟนหนึ่งครั้ง จนได้ยินเสียง Open Mic On ซึ่งถ้ากดขณะฟังเพลงหรือดูคลิปวิดีโอ เพลงหรือคลิปที่กำลังเล่นอยู่จะเบาลงในระดับเสียงที่ต่ำที่สุด และเมื่อกดอีกครั้ง จะได้ยินเสียง Open Mic Off เสียงเพลงจะกลับมาอยู่ในระดับปกติที่เคยเปิดไว้ สรุปข้อดีและข้อสังเกตของ Voyager Focus UC ข้อดีคือ ตอบโจทย์ผู้ใช้โน้ตบุ๊กที่ Work from Home หรือหน่วยงานองค์กรต่างๆได้อย่างดี สวมสบาย นุ่ม เบา ไม่บีบศีรษะ ไมค์ตัดเสียงรบกวนขณะใช้สนทนาได้ดีเยี่ยม พลังเสียงเพลงที่ไพเราะ รายละเอียดเสียงที่ดี รองรับ aptX เอ เอ็น ซี ช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้าง เพิ่มสมาธิในการฟัง สามารถพับเก็บใส่กระเป๋าพกพาได้สะดวก มีแท่นสำหรับชาร์จและตั้งโชว์หูฟัง เพิ่มความหรูดูดีให้โต๊ะทำงานของคุณมากๆเลยครับ มาถึงข้อสังเกตของหูฟังรุ่นนี้กันบ้าง ไม่มีที่เก็บสำหรับตัว บี ที หกร้อย ยู เอส บี Adapter ไม่สามารถใช้ Cord Mode สำหรับการใช้งานหูฟังแบบใช้สายได้ จากที่พรีวิวมาตั้งแต่ต้น โดยส่วนตัวผมชอบ product ตัวนี้นะ อย่างแรกคือความเบาสบาย เวลาที่ต้องใส่ประชุมยาวๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง หรือใส่วนๆไปทั้งวันก็ไม่รู้สึกลำบากอะไร เรื่องการฟังเพลง ก็จัดว่าเป็นหูฟังบลูทูธที่เสียงดีตัวหนึ่งเลยแหละ รัศมีทำการที่ไปได้ไกลจากจุดที่ใช้งาน ความเสถียรของสัญญาณเสียง และฟีเจอร์ที่ครบครัน หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ แนะนำเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับท่านที่กำลังหาหูฟังไว้ใช้ในการประชุมสนทนาดีๆสักตัว